สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ แถลงข่าวการจัดงาน Startup และ Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบสอง Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบสอง ไซส์ สองพันยี่สิบสอง เตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่และความยิ่งใหญ่ในรูปแบบ Metaverse ที่จะพาคุณเชื่อมต่อเมืองนวัตกรรมจากทั่วโลก เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกัน ภายใต้แนวคิด Reconnecting the World เชื่อมเราเชื่อมโลกกลับมาเจอกัน จัดงานในรูปแบบไฮบริด ณ อาคารอุทยานนวัตกรรม ซอยโยธี สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน และทางออนไลน์จัดในรูปแบบจักรวาลนฤมิต Metaverse หวังเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมฟรีทุกกิจกรรม
งาน Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบสอง ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยธีมสำคัญก็คือเมืองนวัตกรรมโลก แล้วก็การเปิดเมืองต้อนรับตัวโควิดที่กำลังจะจากไป แต่ว่าตอนนี้ทุกเมืองที่เป็นเมืองนวัตกรรมสำคัญเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ พยายามที่จะให้มีกิจกรรมทางนวัตกรรมกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็โลกที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยเราจะเคลื่อนนวัตกรรมไปด้วยกันยังไง จะทำให้กรุงเทพเชียงใหม่ พัทยา อี อี ซี รวมทั้งขอนแก่นหรือภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นเมืองนวัตกรรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ นี่คือธีมของปีนี้ครับ งานไฮไลท์นะครับ อย่างแรกก็คือเราพูดถึงการเปิดเมืองเชิงกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทบาทของบริษัทขนาดใหญ่อสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่มีโครงการที่ทำเรื่องของพื้นที่ทางนวัตกรรมก่อนหน้านั้นอยู่แล้วประมาณ สามล้านตารางเมตรเนี่ยจะกลับมาพัฒนาให้มัน พัฒนาขึ้นมาในช่วงที่มันไม่เหมือนเดิมยังไง การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะมี case study จากหลายๆเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองในตะวันออกกลาง เมืองในในยุโรปที่เขาเปิดเมืองแล้วนะครับ แล้วก็ใช้นวัตกรรมเนี่ยเป็นตัวดึงดูด แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องการสร้างชาตินวัตกรรมด้วยทำการให้เมืองเนี่ยเป็นเหมือนกับกลจักรสำคัญตัวใหม่ในการดึงดูดการลงทุนแล้วก็กิจกรรมด้านนวัตกรรม แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับ การพัฒนาเมืองกายภาพเนี่ยเป็นแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้เมืองโลกเสมือนใช้คำว่า Metaverse นะครับ มันก็เกิดขึ้นมา ดังนั้นการเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองเชิงกายภาพ แล้วก็ทางส่วน Metaverse เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง มาที่ฟอรัมเหรอนะครับก็จะพูดเรื่องของฟอรัมว่าจะมีเทรนด์ของการเปิดเมืองเป็นยังไงบ้าง แต่อีกส่วนหนึ่งหนีไม่พ้นนะครับ งาน SITE เป็นงานสำคัญประจำปีของประชาคมสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ในการลงทุน ก็จะเป็นพื้นที่ในการทำ matching ธุรกิจ ให้มีการลงทุนประจำปีนะครับ มีการมาอัปเดตว่าสตาร์ทอัพรายเจ๋งๆ เด่นๆ ของไทยต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะ raise fund ได้ยังไงบ้างในทุกๆปี มีการเปิดตัว Universe นะครับของสตาร์ทอัพประจำปีว่าตอนนี้หน้าตาของเราไปถึงไหนแล้ว สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับก็คือการทำ showcase ว่าพื้นที่ทางนวัตกรรมทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงทำให้ประชาชนพลเมืองของคนไทยเห็นนะครับว่ามันไม่มีการกระจุกตัวด้านพื้นที่ทางนวัตกรรมอยู่แค่กทม แต่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายก็คือการมอบรางวัล Startup of the Year ครับ อันนี้คือไฮไลท์ของงาน องค์ความรู้นะครับ ผ่านทางฟอรัม เราคัดสรร speaker ทั้งต่างประเทศแล้วก็จากในประเทศไทย มาพูดถึงเทรนด์สามประการด้วยกันอย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้ว ตัวแรกก็คือว่าเมืองสำคัญของโลกเนี่ยเขาเปิดเมืองยังไง แล้วก็บทบาทของกทมนะครับหรือว่าต่างจังหวัดที่เป็นเมืองสำคัญเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว มีการเตรียมการในการเปิดเมือง แล้วก็ทำให้เมืองเป็นคนจักรสำคัญในการทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ชาตินวัตกรรม Top สามสิบ ในอนาคตข้างหน้ายังไงบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็คือบทบาทของบริษัทไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี บริษัทขนาดใหญ่นะครับ การลงทุนเนี่ยจะทำให้เกิด Innovation Thailand ยังไงบ้าง สุดท้ายก็คือ Metaverse จะมาเปลี่ยนโลกจะมาเปลี่ยนระบบนิเวศนวัตกรรมของประเทศไทยเป็นยังไง อันนี้คือองค์ความรู้ที่จะได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ทุกท่านเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่ผมใช้คำว่าโลกอวตารนะครับ โลกอวตารที่อยู่ใน Metaverse เป็นการตอบคำถามว่าเราจะเปิด Innovation Thailand Metaverse หน้าตาเป็นยังไง ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Metaverse Innovation Thailand ได้ครับ คนฝากท่านผู้ว่าเยอะแล้วนะครับ เอ่อ เอ็น ไอ เอ คงคงคงไม่ฝาก แต่ว่าเราขอปวารณาตัวเป็นตัวช่วย
อืม
นโยบายของท่านผู้ว่าแล้วกัน เพราะว่าถ้าไปดูเนี่ยส่วนหนึ่งท่านผู้ว่าก็พูดถึงเรื่องของการพัฒนาย่านนวัตกรรมเป็นหนึ่งในนโยบายของกทมนะครับ เอ็น ไอ เอ เราทำย่านนวัตกรรมในกรุงเทพมหานครมา ห้า ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีหรือ วาย เอ็ม ไอ ดี นะครับทำงานร่วมกับ True Digital Park ในการทำย่าน Cybertech มหาวิทยาลัยกรุงเทพในการที่เราพัฒนาย่านที่เน้นเรื่องของการยกระดับสิ่งที่เรียกว่า manufacturing ในเมืองนะครับ อุตสาหกรรมในเมือง ย่านใหม่ที่เปิดก็คืออารีทำกับทางบริษัท เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ภาคีที่อยู่รอบๆถนนพหลโยธิน ก็จะเชื่อมกับทางย่านการแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีย่านนวัตกรรมทางที่จุฬาทำอยู่ ท่านจะเห็นได้ว่ากรุงเทพเนี่ยมี corridor corridor ของย่านนวัตกรรมไล่ตั้งแต่พื้นที่บริเวณพหลโยธินไปจนจรดบริเวณบางนาตราด ซึ่งก็จะมีเอกชนเป็นผู้นำเป็นหลัก ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างอะไรเลยนะครับ เราเป็นตัวเชื่อมทำหน้าที่เป็นตั้งแต่บูรณาการระบบ จนถึงเป็นตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น focal facilitator แล้วเราเป็น facilitator ในการทำให้พื้นที่กายภาพในเมืองกทมเนี่ยสามารถทำนวัตกรรมได้จริง เพราะฉะนั้นในบทบาทนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเป็นเหมือนกับคนที่ร่วมกันสานนโยบายของท่านผู้ว่าให้เป็นจริงได้นะครับ เราอยากจะให้กรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้อันดับอาจจะตกลงมานะครับ ในส่วนของการเป็นเมืองนวัตกรรม เราอยู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เราก็อยากให้อยู่ในอันดับที่มันมากกว่าอันดับร้อยภายในอนาคต อีกส่วนหนึ่ง ระบบนิเวศของกทมตอนนี้อยู่อันดับประมาณ ห้าสิบ ในส่วนของสตาร์ทอัพ ปีนี้ตกมาที่ ห้าสิบสาม เราก็อยากจะให้การที่เราเปิดเมืองในปีนี้ แล้วเรามีผู้ว่าใหม่แล้วนะครับ ก็อยากจะให้อันดับทางด้านนวัตกรรม ทางด้านสตาร์ทอัพ รวมทั้งการทำนวัตกรรมสังคมที่ลงไปถึงรากหญ้า ลงไปถึงกลุ่มพลเมืองทุกคนในในกทม ทั้งคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามารถที่จะ ใช้นวัตกรรมแล้วก็สร้างนวัตกรรมได้ นี่คือบทบาทที่เราอยากจะเข้าไปสนับสนุนครับ